สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวเล็กนำวิธีการปลูกขึ้นช่ายนะคะไฮโดรโปนิกนะคะซึ่งเป็นระบบท่อนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจดูให้จบนะคะเอาไปต่อยอดนะคะส่วน ชาวไร่ชาวนาที่ไม่อยากปลูกกับพื้นก็ลองพัฒนาดูนะคะดูให้จบนะคะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะ
อ๋อ อันนี้ ขึ้นช่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ตังชาย อันนี้ขึ้นช่าย
<laughs> น่าจะน่าจะอันเดียวกัน
ใช่ใช่ไหม
เรียกคนละแบบ
แต่ขอขอดูสักอันหนึ่งนะคะ ที่จะเอาลง เอาเอาเอาแบบไหนขอขอขอเอาลง อ๋อ ขนาดนี้ แล้วก็เอาลงเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
เขาปลูกขึ้นช่าย แล้วมันก็จะเป็นกอใหญ่ๆเลยใช่ไหมอันนี้ใส่ปุ๋ยไหมคะ
ใช่ ใส่ค่ะ
อ๋อเป็น
พี่นอนอยู่ตรงนี้เลยไหมคะ ไม่ค่ะบ้านอ๋อบ้านอยู่แต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่
อ๋อ อ๋อ ขอเดินเข้าไปดูได้ไหมคะ อันนี้ อันนี้เบี้ยมันเนาะ
ค่ะ
อ๋อ เบี้ยมันก็กระจายใส่น้ำเหมือนกันเป็นแพใช่ไหมคะ
อืม
ขออนุญาตขออนุญาตเข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวนะอันนี้มัน
อ๋อ อันนี้เขาปลูก เป็นใส่น้ำ อืม อ๋อ เขาจะทำมุ้ง มุ้งแล้วก็โครง เอ๊ะ อ๋อ แต่ถ้าเป็นแสงแดดเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ กันฝุ่น ฝน อ๋อ อันนี้เขาไว้กันฝนเนาะ ถ้าเป็นใสๆข้างบนก็จะเป็นกันฝน แล้วก็ถ้าเป็นสีดำก็จะเอาไว้กัน กันแสงเนาะค่ะเนาะ นี่แล้วจะ อืม อันนี้ที่คุณแม่ทำ ขออนุญาตนะคะ โอ้ยนั่นก็แปลงใหญ่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็เป็นพันธุ์นะคะ ของขึ้นช่าย อันนี้ผักชีเหรอคะ อันนี้ผักชีเหรอคะ อ๋อ อันเดียวกัน โอ้ อันนี้อันเดียวกัน อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นฟองน้ำเหรอคะที่อยู่ข้างล่าง อ๋อ แปลง เป็นฟองน้ำนะคะ เป็นฟองน้ำ อืม ไม่ปลูกข้างล่างนะคะ ขึ้นมาปลูกข้างบนเลย ไม่เห็นต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่เก็บไปหมดแล้วเนาะ อยู่ข้างในใช่ไหมคะ โอ้อยากไปเห็นจังเลย เห็นได้ไหมคะ ไปดูได้ไหม
ไปก็ได้ค่ะ
ขับรถเข้าไปได้ไหม
เนี่ยแม่ค่ะลงอยู่ข้างหลังเดินเข้าไปได้
เดินเดินอ๋อ ขออนุญาตนะคะ อันนี้มันเป็นฟองน้ำเหรอคะข้างหลัง
ค่ะ
อ๋อ ฟองน้ำ โอ้ ดีจังเลย ได้มาเห็น ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน
ค่ะ
น้องเขาปิด ข้างล่างนะคะ เขาจะปลูกข้างบนเป็นระบบน้ำ นี่ อันนี้ ต้นที่กำลังโต กำลัง ก็จะใช้น้ำอย่างเดียวไม่ใช้ ดินนะคะใช้ เป็นระบบน้ำ แปลงนี้ก็พร้อมเก็บนะคะ เก็บนะคะขึ้นช่ายนี่ นี่ค่ะนี่ ตันเลยค่ะแปลงนี้พร้อมเก็บ นี่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ดูคลิปให้จบนะคะ ส่วนเกษตรกรคนไหนที่อยากทำก็นำไปต่อยอดได้นะคะสาวเล็กเก็บความรู้และบรรยากาศความรู้มาฝากขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ